ไหลก็จนเมื่อยเนาะไหลป่าก็ได้นี่ก็มานอยู่พี่น,น้องเอ้ยประจาดเนาะเ <c oughs> ือปวดร้ายพี่น,น้องเอ้ยปอมันหนาวก่อนพี่น้องมีปลาดุกผอมถามว่าหนาวเนี่ยโอ้จะได้ไล่กว่านี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนะอ้เนาะวันนี้ก็มาหาสายมองคือเก่าพี่น้องเอ้มาหาไล่ป่าพี่น้องเอนะ้เนาะตามหวยเสือดุนพี่น้องเอ้กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพอกันคือเก่าพี่น้องเอนะ้เนาะมาหาไล่ป่าพี่น้องเอ้ว่าชีวังมองพี่น้องเอ้ ด่างเขามาใส่ตําแบบว่ามันเป็นอันทําเป็นยังพี่น้องวสิหามดยิงเอามองเฮาก็ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมาหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นวังพี่น้องเอ้ยเนาะบ่วังสิลงใส่มองก่อนใส่มองแล้วจังหา theo tham, theo young, mong kim, mong khi mình mì nó sẽ mong kim, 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 con thả mong kim, mong đại là kim, mong kim, mong kim, mong kim, ใด้แต่พุ่นเห Thank you. lúc đi, lúc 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 lúc, boloc na, boloc bên lâu, Boy lần lượt lần lên lượt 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 này Ôi, lượt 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 lượt

name, huh? มองม่นลงตับ

哦，就是玩那 Yeah. Mm -hmm. นี่ประกอมันอยู่มันอยู่แถวนั้นบอกน้มันุ้นุ้นเอาหมดหาป่าพี่น้องเอนระเพราะว่าเขาจะกัดอันมองแต่ผลมา ลงหอดลุมผลเลยพี่น้อยตอนนี้ผลก็ลเลยงช่าประจับลายังไขึ้นสมุดอูได้รู้เออนได้เรื่องได้ดามันจขุ cái kia vui quay lợi Hãy lơ cho kênh đấy ี่น้องเลยเนาะเป็นกำลังไล่ป่าพี่น้องเลยอ่ากูมาเรียบร้อยพี่น้องเลยไลก่ก็จนเมื่อยเนาะไล่ป่าก็ได้นี่ก็มานอยู่พี่น้องเลยประจาดเนาะเธอบโบรายพี่น้องเลยเพราะมันหนาวก่อนพี่น้อง มีปลาดุกผอมถามมะนานว,นวาเนี่ยโอ้ชิได้ไลยกว่านี้พี่น้อยอุย้ยหนาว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 ,วันนี้อุ่นถึกเลยคืนเลยว่ามันอยู่อยู่ปลาอยู่ว่างตรงนี้ อยู่ทำนนบนคนหมดไเห็นยงกระลายลายออกะวามใกล้มองทำมันใกล้ทำมองก่ใกล้เห็นแหล่

เด็กใจบ้าขปตียวนี่ยังทนได้ขนาด Nhưng mà có hẹn lại Đây Nhưng đây vẫn còn lạnh Và chẳng นพี่น้องเอ้ยเนาะได้ชำเล็ดไปไหนประมาณนี้พี่น้องเอ้ยได้หกเจ็ดแปดเก้าโต้พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณอยู่พี่น้องเอ้ยไรเธอเดียวพี่น้องเนาะฮะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาแต่ชร้างมองพี่น้องเอ้ยไก่สีชำเล็ดเลยพี่น้องว่าชิลุง ไว้ช่วลงต่ออยู่พี่น้องเองแต่ว่าอากาศหนาวโผดพี่น้องเองก็เลยบ่ได้ลงเนาะก็ว่าช้างมองแหลกก็ว่าใส่กับพี่น้องเองเพราะว่าอากาศกัหนาวหนาวพี่น้องเลยชูบวายเนาะทีมงานเขาชูบวายพี่น้องเลยบวชได้กับเนาะพี่น้องเนาะป้าเขาก็ได้บัวลายพี่น้องเอยลงเขาเดียวเอง ก็ได้เท่านี้พี่น้องประจาดมีแต่ตัวน้อยๆมันไม่มีตัวใหญ่นะได้จำเนก็เอาอะไรพี่น้องเอ้นาะขนาดเลยพี่น้องเอ้ประจานน้่งไอ้พี่น้องเอ้นาะมาวางกั ช้ำนี้อะไรพี่น้องไอ้ป้าก็ได้มาวางกันสิขอโตโัวล่าพี่น้องเพียงช้ำนี้พี่น้องเอ้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบ้อชูคูชูคนเนาะที่เขามาเบาิ้งเป็นกำลังใจให้บ่าววังเด้อพี่น้องเอ้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี